วันนี้ถือว่าเป็น epic พิเศษครับ เพราะว่าทำเพื่อเมียสุดที่รักสำหรับเทปนี้ เทปนี้เนี่ยขอเล่าต้นเรื่องให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับ ว่าวันที่ สิบเก้า ธันวานะครับ จะเป็นวันเกิดของน้องนิว เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ชายอย่างเราก็ต้องหาของขวัญวันเกิดให้เมีย น้องนิวเนี่ยเคยบ่นเอาไว้นะครับว่าอยากจะได้รถminiที่เป็นแบบออสตินคลาสสิกปี หนึ่งเก้าห้าเก้า ปีลึกๆเลยนะครับ พี่ก็เลยไปหามานะตอนนั้นเนี่ยนางบอกจะซื้อเอง แต่พอเห็นราคาล้านกว่าบาทล้านกว่าบาท
ล้านกว่าบาท
แล้วนางรู้สึกว่าโหรถอะไรอะเก่าก็เก่าแล้วดันราคาเป็นล้านก็เลยไม่ซื้อนะครับเพราะว่าไม่กล้าซื้อวันนี้แหละครับเฮียก็เลยกะว่าจะจัดให้น้องเขาสักหนึ่งคันแล้วก็มีนัดกันนะครับว่าจะไปซื้อรถที่กรมขนส่งทางบกนะครับรถที่ได้มาเนี่ยเป็นรถสีดำครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วออกเดินทางไปซื้อรถให้เมียกันดีกว่ามาถึงแล้วครับผมรถถือว่าสภาพไม่เน่ามากเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราจะเอารถนะครับไปตรวจสอบความถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีการโอนกันจริงๆที่ขนส่งถ้าโอนผ่านก็ถือว่าถูกต้องนะครับเพราะว่ารถคันนี้เป็นรถที่เก่าแก่มากนะครับสี่สิบกว่าปีก็ถือว่าเป็นรถคลาสสิกเพราะฉะนั้นเราต้องมาโอนกันที่ขนส่งเพื่อความแน่ใจนะครับจะได้ไม่โดนยึดภายหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะโอนผ่านไหมและขั้นตอนเป็นยังไงเพราะวันนี้เนี่ยต้องมาแต่เช้าแล้วก็คนเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่ากับบรรยากาศกำลังเข้าไปตรวจอยู่ครับผมสภาพรถยนต์เนี่ย ก้าวแรก ตรวจสภาพกันเรียบร้อย มาถึงอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับเมื่อกี้ผ่านขั้นตอนนี้มาแล้ว เนื่องจากตอนนี้นะครับเอ่อเล่มมันเต็มครับเราจะต้องมาซีร็อกเล่มทั้งหมดนะครับเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระทึกซีร็อกกันไปนี่ครับมาแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวเปลี่ยนเล่มใหม่จะไม่มีข้อมูลอะไรเลยตอนนี้ก็ซีร็อกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ขึ้นไปต่อคิวนะครับดูครับคิวยาวมาก เพื่อเมียครับบุกบั่นขนาดไหนบอกเลยเราจะมาดูคิวกันครับผม คิวยาวมากครับผม เห็นคนบนนั้นแล้วใช่ไหมครับว่าคิวยาวขนาดไหนใช้เวลาหลายชั่วโมงมากนะครับในการต่อคิวแล้วก็ทำเอกสารนะครับซึ่งวันนี้ก็หลอกน้องนิวนะครับว่ามาถ่ายรายการวัตฟาสนั่นแหละจริงๆฉันไม่ได้หลอกนะแค่มาถ่ายคนละเทปกันเท่านั้นแอบมาซื้อรถตอนนี้เราได้กุญแจพร้อมเล่มทะเบียนมาแล้วนะครับกุญแจทำไมต้องมีสามดอกด้วยวะนะครับเกิดมาก็ไม่เคยใช้มินิ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรที่ต้องแก้ไขกันบ้างไอ้นี่ก่อนเลยครับผมฝากระโปรงครับแตกร้าวไอ้นี่ครับเน่าในนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนย้ายไปอยู่ตรงด้านข้างนะครับเป็นกระจกแบบเขาเรียกว่าจอห์นคูเปอร์แต่คิดว่าอาจจะเปลี่ยนเบาะนะเมื่อกี้โทรหาพี่หนุ่มไวแอดนะครับเผอิญว่าพรุ่งนี้เนี่ยมีนัด wrap รถกับโทนี่แรปนะครับแต่ดันมีรอยสีแตกที่ฝากระโปรง ต้องแก้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะวิ่งไปให้พี่หนุ่มไวแอดนะครับแก้แล้วก็ให้เสร็จเย็นนี้ให้ได้นะครับแล้วก็พรุ่งนี้จะได้ไปแรปกันลุยเลยดีกว่าไป มาถึง ไวแอด แล้วนะครับก็ไปไปมามาแรปไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าสีมันแบบเก่าหมดสภาพนะครับโทนี่บอกว่าไม่อยากให้มันไป wrap กับรถที่มันสีเก่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยส่งมาที่ ไวแอด ครับมาหาพี่หนุ่มนะฮะก็เดี๋ยวสาดสีใหม่แม่งเลยแล้วกันเอาไหนๆจัดแล้วจัดให้เต็มลอกสีสาดสีใหม่เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าสีที่เราจะเตรียมไว้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ วันมาดูกันว่าจะทันหรือเปล่าวันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับตอน สิบเอ็ดโมงเช้าแหกขี้ตาตื่นนะครับไปซื้อรถโอรสตั้งแต่ตีห้าภารกิจเซอร์ไพรส์ของเรานะครับจะเป็นยังไงดูกันต่อตอนนี้ก็ได้พรบทะเบียนได้ทะเบียนมาแล้วนะครับได้เล่มที่เป็นชื่อของพี่เพชรจ้ามาแล้วทำไมไม่เป็นชื่อน้องนิวเพราะว่าถ้าเป็นชื่อน้องนิวเนี่ยน้องนิวก็จะรู้นะครับเพราะว่าคนที่จะเป็นเจ้าของรถต้องไปที่ขนส่งนะครับก็เอาเป็นชื่อพี่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปโอนภายหลังนะจ๊ะตอนนี้เราก็ต้องรอนะครับตื่นเต้นมากเลยอะเพราะว่าสีดำเดิมเนี่ยมันก็สวยนะแต่ไหนๆจะเปลี่ยนลุคแล้วก็เปลี่ยนไปเลยดีกว่าเอาให้ปี๊ดปาร์ตไปเลยสาดสีใหม่ลอกสีเก่าแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าอีก ยี่สิบ วันข้างหน้าจะเป็นยังไงส่วนตอนนี้เราพักกันก่อนครับ
ตอนนี้นะครับหลังจากที่เราได้รถนะครับแล้วก็ส่งไปที่ วาย แอด นะก็ผ่านมาประมาณ สาม วันแล้วนะครับพี่ได้สั่งเข้าไปในโลกอินเทอร์เน็ตครับแล้วก็สั่งอะไหล่เรียกว่าใหม่ๆมาเลยนะครับเป็นของแต่งมาดูกันดีกว่าวันนี้พัสดุเพิ่งถูกส่งมานะครับเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงโอ้โหโคตรน่าอิจฉาเลยว่ะน่าอิจฉามากอะแต่งรถโดยที่แม่งไม่ต้องเสียตังค์เองขั้นแรกอันนี้เป็นกระจกข้างครับ ของเดิมเป็นเหล็กเก่าๆ เดี๋ยวจะไปทำสีขาว อันที่สองครับ โลโก้เราจะเปลี่ยนครับเป็นอันนี้ หน้าหลังมีสองอัน ห่อพลาสติกไว้ก่อน เดี๋ยวนางแม่งมือบอลแม่งมาเปิดกล่องแล้วซวยเลย อันที่สามครับ ไอตัวไขประตูเป็นสีดำๆพลาสติกโง่ๆครับเฮียก็สั่งใหม่มานะครับ เป็นโครเมียมสวยๆเลย ก็ ที่เปิดประตูก็เป็นโครเมียมสวยๆเหมือนกัน ก็หัวเกียร์ หัวเกียร์เดิมแม่งโคตรเชยเลย ก็ซื้อเป็นแบบสปอร์ตมาให้ นี่เป็นหัวเหล็ก หัวเหล็กกลมๆ ไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่า สั่งแม่งมาก่อน แล้วก็นี่ตัวเปิดประตู เปิดล็อกก็เป็นแบบที่เปิดเหมือนกัน เอาละเดี๋ยวจะเอานี้ไปส่งที่ วาย แอด นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน
ตอนนี้นะครับเหลือเวลาอีกไม่ถึงเดือนนะครับ ก็มีนัดมาที่ วาย แอด นะครับเพื่อที่จะมาดูขั้นตอนการถอดเบาะรื้อเบาะออกทั้งหมด เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ ขั้นตอนทั้งหมดนะครับ เราจะทำกันที่ วาย แอด ทั้งหมดเลย พี่หนุ่มเนี่ยจะดูแลทั้งหมดนะครับ วันนี้เฮียเสร็จจากงาน เอ็ม ซี ก็รีบตรงมานะครับ เพื่อมาเก็บถ่ายนะครับ ไปดูกันไปดูกัน วาย แอด นี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งอู่นะครับ เบอร์ต้นๆนะครับของเมืองไทย มาแล้วรถเรา นี่เขียนว่าลอกทั้งชิ้นครับ ลอกหมดโอ้ นี่ตอนนี้ล็อกรถอยู่ครับ วันนี้ช่างจะมาถอดเบาะออกครับ ลอกทั้งชิ้น รื้อแล้วครับตอนนี้ รื้อแล้วครับ เบาะออกมาแล้ว เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เราจะทำเบาะข้างในนะครับ เป็นเบาะแดงเข้มๆ แต่ว่าไอ้เส้นอันนี้เป็นสีแดงไปด้วย
แล้วทำหลังคาด้วย
แล้วก็จะทำพรมที่พื้นใหม่หมด เอาเว้ย เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับ พี่หนุ่มจับให้ผมถอดออกมาแล้วครับ เราก็เลือกสีเลือกลายกันมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นสีสีนี้นะครับ หนังแกะ หนังแกะครับผมเบอร์ยี่สิบ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าตอนจบ แล้วก็จะสั่งทำ interior ตรงนี้ด้วย ตรงฝาท้ายนะครับ ให้หรูหราสมกับนิวเคลียร์หน่อย เอาละครับ ตอนนี้พี่หนุ่มดีไซน์บอกให้แล้วนะครับว่าจะเป็นยังไง
เออประมาณนี้
นี่
ตรงนี้เป็นข้าวหลามตัดตรงนี้เรียบเพราะว่าจะได้ไม่ติดมือจับ แล้วก็ ตรงนี้อ่าแล้วตรงนี้ก็จะได้วางแขนได้
วางแขนได้
ตรงนี้ก็หมุนหมุนไปแค่นั้นเอง
อ๋อข้าวหลามตัดคือแบบนี้ แต่เราจะเดินด้ายแดงอ่าโอ้
ใช่ ประมาณ นี้
แค่ดูดีอะ เราจะเปลี่ยนผ้าหลังคาด้วยนะครับเปลี่ยนให้หมด
มันจะให้ หาให้แต่นานแล้วไงหาไม่เจอ
เพราะว่าผ้าหลังคาเป็นดำแดงเนี่ยก็ก็
เปลี่ยนให้
ราคาสิดับ
หลังคาเนี่ยมันหนีสีไม่ได้เยอะ จะแดงขาวดำหรือไม่ก็เป็นขาวอมครีมอย่างเงี้ยเป็นควันบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยนะพอ
คือ มันจะ
นี่เดี๋ยวต้องมาดูโทนสีรวมๆก่อน
แต่
วันนี้นะครับ เหลือเวลาอีกประมาณ ยี่สิบหก วันนะครับ ก็จะต้องถึงวันเซอร์ไพรส์แล้ว แล้วก็หลอกเมียอีกแล้วครับ วันนี้โกหกว่าไม่ได้โกหกหรอก บอกว่าเดี๋ยวออกไปซื้อข้าวมันไก่กับต้มเลือดหมู แล้วเราจะไปเลือก อ่า เขาเรียกว่าหนัง หนังที่เอาไว้หุ้มบนหลังคารถให้นาง การทำรถเริ่มตั้งแต่จากสภาพที่แบบว่าไม่ได้แบบว่า perfect เนี่ย มันก็ต้องพิถีพิถันกันหน่อย เลือกยันเนี่ยฝ้าเนี่ยนะครับ ฝ้า นะพรมที่ปู
บอกแม่งหมดเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนดีกว่า
ตอนนี้เรามาถึงแล้วครับผม วาย แอด ศูนย์รวมรถซิ่งแห่งประเทศไทยครับ เรียกว่ารถที่เป็น wide body อันดับต้นๆของประเทศที่สวยๆนี่ก็คือทำกับพี่หนุ่มคนนี้ทั้งหมดนะ เดี๋ยวเราไปเลือกวัสดุของเรากันดีกว่า มาแล้วครับ เราเจอพี่หนุ่มกันนะครับสวัสดีนะครับพี่ เจอกันบ่อยมากครับช่วงนี้
ก็ วันนี้เอาผ้าภายในหลังคาหลังคา
อ่าผ้าบุหลังคา
เอาหลังคามาให้เลือกครับว่าจะมีสีเฉดสีเทาที่เป็นผ้าแล้วมีด้านหลังเป็นฟองน้ำอยู่แล้ว อันนี้คือผ้าที่ทำหลังคาโดยเฉพาะ
อ๋อผม
ก็จะมีอย่างพวก บี เอ็ม จะเป็นโทนแบบนี้
ครับ
เบนซ์จะเป็นประมาณอย่างนี้ อันนี้ก็คือแบบทั่วๆไปที่เป็นเป็นแบบว่าพิเศษหน่อย เป็นคล้ายๆหนังอาคันธาราแต่ไม่ใช่นะครับ
อ่าอ่าผมว่าสีดำเลยดีกว่าพี่แต่ว่าจะเป็นตัวไหนพี่หนุ่มว่า
อ่า สีดำ ถ้าถ้าเป็นผมให้ดูดีก็เป็นเป็นแบบนี้อ่ามันจะเป็นแบบขนๆหน่อยดูดูดูแพงนิดนึง
อันนี้นะ อืม เอ่
นุ่มๆอ่าแต่ถ้าแบบกลัวว่าเป็นขนมากก็เป็นเป็นดำเรียบๆแบบนี้
อ ผมว่าดำขนดีกว่าพี่
ดำขนจะดูดีกว่า
ใช่ดำขนดีกว่าภารกิจเลือกเอ่อวัสดุหุ้มเพดานรถก็ผ่านไปแล้วหนึ่งวันนะครับเอ่อมีความรู้สึกผิดมากนะครับเพราะว่าโกหกเมียนะครับเอาจริงก็ไม่ได้โกหกหรอกเราก็แค่บอกไม่หมดแล้วก็พรุ่งนี้ก็ต้องโกหกอีกหนึ่งวันพรุ่งนี้เนี่ยสั่งช่างอีกนะครับโปรเจกต์นี้ยาวนะครับใช้เงินหนึ่งล้านบาทนะกูบอกได้เลยเต็มที่กับเมียมากก็ไปติดตั้งปุ่ม
อ่า
start นะครับจิ้มกดเงี้ยจิ๊ดแล้วก็สตาร์ทนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรียกช่างมาแล้วสิบโมงเช้าต้องบอกว่าไปออกไปซื้อข้าวตามฟอร์มต้องนัดสิบโมงเช้าครับเป็นเวลาที่แบบเนียนๆนางจะไม่สามารถรู้ได้ว่าเราแอบไปไหนมาคืนนี้พักก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปแต่งรถต่อเรามาอัปเดตกันครับวันนี้ของขวัญของเมียสุดที่รักนะครับได้ข่าวว่าลอกสีหมดแล้วแล้วก็อยู่ในขั้นตอนโป๊สีขาวลงไปหมดแล้วนะครับเตรียมที่จะพ่นสีแล้วไปดูกันดีกว่าครับมาแล้วโอ้โหดูมินิรุ่นใหม่และดูรุ่นเก่านี่ของเราคลาสสิกสุดๆสวัสดีครับพี่เอาแล้วเตรียมเตรียมเข้าไปพ่นสีแล้วโอ้ยตอนนี้เหมือนแบบรถมิสเตอร์บีนเลยเขาเรียกว่ากว่าจะสวยงามต้องผ่านการเวลาอ้าวพี่หนุ่มสวัสดีครับอัปเดตกันอีกแล้วเรียกว่าตื่นเต้นมากนะครับใกล้เสร็จแล้วอิจฉามากเลยอะอยากได้รถในฝันอีกหนึ่งคันก็พี่หนุ่มบอกว่าน่าจะเสร็จไม่เกินวันที่ประมาณ
ไง
สิบสอง สิบสาม นะแล้วเราก็จะเอารถเนี่ยไปใส่เบาะด้านในนะครับที่เราได้สั่งตัดเอาไว้แล้วตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันเรื่อยๆเพราะตอนนี้เออลืมอัปเดตบอกว่าวันนี้มันวันที่เท่าไหร่ใช่ป่ะวันนี้วันที่สี่แล้วเหลือเวลาอีกเพียงแค่สิบห้าวันเท่านั้นนะเหลือประมาณสองอาทิตย์เองก็จะถึงวันเกิดนิวเคลียร์แล้วครับก็สุดยอดเลยนะเราก็ทำกันมาตั้งแต่เหลือเวลาเป็นหลายเดือนนะครับจนมาถึงวันนี้นะครับเหลืออีกประมาณสิบห้าวันเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าวันที่มารับรถจะเป็นยังไงแล้วก็วันที่ใส่ภายในจะออกมาเป็นยังไงแล้ววันที่เสร็จรอเซอร์ไพรส์นางจะเซอร์ไพรส์หรือเปล่าแต่ขอบอกก่อนว่าเมื่อวานเนี่ยแม่งมีเรื่องเกือบช็อกโลกกำลังนั่งดู YouTube เรื่อง Garage Life อยู่แล้วก็มีร้านกาแฟคันหนึ่งเสือกมีรถมินิจอดอยู่อยู่ดีนิวเคลียร์แม่งก็พูดขึ้นมาตัวเองจะซื้อรถมินิให้เขาเหรอเลยเปิดให้เขาดูอ่ะ
กูงงเลย มึงก็กล้าคิดนะทำไมเธอถึงกล้าคิดเนี่ยว่าแบบพี่จะไปจ่ายตังค์เป็นล้านมาซื้อของให้เธอทั้งที่ฉันไม่เคยทำเลยนะทำไมเสือกคิดถูกด้วย ตกใจเลยตอนนั้นน่ะแกล้งทำเป็นแบบไม่มองหน้าไม่เหมือนไม่ได้ยิน แล้วก็ฮะฮะอะไรนะทำให้รู้สึกหวิวเลยว่ามันรู้หรือเปล่า หรือว่ามันแอบมาดูคลิปในมือถือกูวะผู้หญิงแม่งชอบแอบเช็คมือถือด้วยเนี่ยจะทำให้ไม่เซอร์ไพรส์ก็เพราะเงี้ย พวกมึงที่เป็นผู้หญิงอะที่ดูอยู่อะเวลาใกล้วันเกิดไม่ต้องทะลึ่งไปเช็คมือถือผัวนะวุ่นวายเซอร์ไพรส์จะไม่เซอร์ไพรส์ก็เพราะแบบนี้หรือว่ามันมาเช็ควะค่อยว่ากัน
วันนี้มาอัปเดตกันอีกหนึ่งวันครับผมปั๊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 มหลังคาพ่นสีแล้ววันนี้ เฮ้ยอีกไม่นานครับอีกไม่นานอัปเดตกันไปเรื่อยๆเมียไม่เคยรู้เลย ตอนนี้ก็เรียกว่าเหลือเวลาอีกประมาณ สิบสาม วันนะครับ ก็จะถึงวันเกิดนิวเคลียร์เร่งมือกันอยู่ครับทุกฝ่ายลุยกันไป อยากรู้ว่านางจะดีใจไหม วันนี้นะครับเรามีไปทำงานครับ เหลือเวลาอีกเพียงแค่ เจ็ด วันเท่านั้นก็จะถึงวันเกิดน้องนิวแล้วนะครับ เราก็จะเดินทางไปที่อู่รถเพื่อไปเช็คความเรียบร้อยของรถน้องนิวนะฮะ เห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยลงสีเรียบร้อยแล้วไปดูกันดีกว่า Let's go มาถึงแล้ว ไปดูงานกันดีกว่า นี่เราก็กลับมาไม่รู้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะครับครับอ๋อตอนนี้คุมถุงอยู่ปั๊ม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 โอ้โห พี่หนุ่มเปิดเองเลยครับผมใกล้ความจริงแล้วครับผม วันนี้วันรับรถแล้วครับผมคันนี้ ยังไม่ใช่คันนี้โอ้โห ตอนนี้ครับกำลังจะกลับบ้านนะครับปรากฏว่ามีเสียงดังเลยต้องขี่กลับมาครับให้มาทำสายพานใหม่แล้วก็ประตูของเราปิดไม่สนิทครับระหว่างทางนั้นเมียก็วิดีโอคอลมาตามอีกก็เลยตอแหลกันไปครับว่ากูมาซื้อก๋วยเตี๋ยวเอาลูกมาอ้างนะครับผมปั๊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 มเรามาดูรีวิวภายในกันครับด้านในตรงนี้เปลี่ยนใหม่หมดนะครับที่จับที่หมุนนะครับตรงนี้ทำใหม่หมดนะครับปูพรมให้เบาะนะครับภายในตรงนี้วิ่งมารับกับด้านในทางนี้ครับเรียกว่าจ้าบหัวเกียร์เปลี่ยน ตรงรุ่นทุกอย่าง perfect
โอ้ยรถน่ารักจังเลย เร็วเร็วเร็ว อยากได้คันนี้
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะระดำพัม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 
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน เอาเฮกันเลยเร็ว ไอเดินหน้ามาเลยเดินหน้ามาเลย เอา Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday เอาไปดูก่อนดูรถก่อน ไม่เอี่ยมทุกอย่างดุดป้ายแดง